นี่ครับ
ขี่ดีกว่าเดิม
มอไซค์วิบาก
วาง
MTX
ครับ งาม
มันยังสวยยังงามอยู่
สง่านะ
ยังว่าเนี่ยล่ะ
ครับเป็นเสื้ออายุแล้วครับมันหาไม่ได้แล้วทุกนี้
ฮะ
รถทุกนี้หาบ่ค่อยอย่างนี้แล้ว
20,000ซะสิซื้อไปขี่
โอ้ยเรามันจังไดเนาะ
<laughs> ว่ายคือติดง่ายใช่ล่ะ
เอาก็เฮ็ดใหม่มันทันสมัยแล้วไปสตาร์ทยากครับ
ว่า อ้าว เดี๋ยว จะ
ที่ยันเราจะล่าไปเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ได้ยานแล้ว
อย่าพึ่ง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  นี่เปิดสวิตช์นะเวลาสตาร์ทเนี่ย
ครับ
สตาร์ทง่าย
กดสตาร์ทเลย
ทำ กดสตาร์ทโอ้โหไม่ต้องใช้ขา ไอ้ ถีบสตาร์ทเลยเนี่ย อันนี้เครื่อง
เอาผมจะขี่ให้ดูไปได้ขึ้นปะ
เดี๋ยวเครื่องเท่าไหร่เดี๋ยว
เครื่อง150 cc
150 cc บิดได้ความเร็วสูงสุด
โอ้ย
200
200คนแล้วทำบ่เบรกไว้
<laughs> บิดได้200เวลาลงเนินนะครับ
ครับลงเนิน ดึงไว้ก็บ่ฟังหรอกก็ยัง
<laughs> อ๋อ
ถ้าลงเนินดึงไว้ก็บ่ฟัง
อ๋อ
บิดแห้งไปแห้งบิดซ่าไปซ่า
ว่า
บิดเร็วไปเร็วบิดถ้าดึงน้องถ้าแล่นลงมอดึงไว้ก็บ่ทัน
อ๋อ อ๋อถ้ามีคนสนใจ
ดึงไว้ก็บ่อยู่
อันนี้เดี๋ยวนะให้ดูเนี่ย
ฟังเสียงพ่อเสียงนิ่ม
โอ้
เสียงดี
ล้อสวยๆ
เสียงเสาะ เสาะสลอย
เสียงนุ่ม
เอาท่าตีลังกาไปเลยเด้อ
ฮะ
เอาไปทาง ขึ้น บัดจะขึ้นรถก้าวขาขึ้นขายาวๆโอเคว่าไปน้ำได้ไหมล่ะ
ขายาวๆอันนี้
ขายาวๆ
เตะ
เตะเอาคันเร่งเอา
เอามาดูดิเตะ
ครับ
ปึ้ง
ครับเข้าเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ครับถ้ากลับก็ต่อหลังหมด
อ๋อตาหลังหมด เอา
ไปเร่งน้ำได้บ่เอาใหม่ครับผมลืมไปหน่อยผมมอไซค์เนี่ย
สตาร์ทคือกดตัวนี้
ไม่ต้องกดอะไรครับกดตัวเดียวนะ
อ๋อกดตัวนี้อย่างเดียวอันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับอย่างเดียว อันนั้นก็สวิตช์ลับ
อ๋อแค่นี้โอ้ไม่ต้องถีบเลย
ครับ แล้วก็เร่งมันนะเร่งจังน้อย ครับคาดนะ
ครับนี่
ครับ ผมขี่ออกไปถนนแล้วครับดูดีๆครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเนินครับ ไปแล้วนะครับเบอร์9ครับไปแล้วครับ ไปอีกไปไกลๆ ไปวน <laughs> ใจรักครั้งเนาะ <laughs>
ไปน้ำตู้กูด่าย่างไป
เอาแล้วก็ได้มา
ไปพูดอยู่นี่มันจอดไว้
แล้วเสาอีกคันหนึ่งแดงๆจอดอยู่หันวิบากบังลมนะ บังลมชี้ใต้กบเป็นทุนนะ
ทรงมันงามนะ
ครับ
สง่าเนาะเอาโซนคนไทย
โอเค เอาวันยังก็
ฮะ
วันนี้ยังก็ DIY
อ้วน DIY อ้วน DIY
ครับอีกคันหนึ่งเดี๋ยวอยู่หัน
เขา สนใจ
อีกคันหนึ่งเนี่ย
ที่จะขายอยู่นะครับ ขายราคาเท่าไหร่นะ
เอา
30,000
8 38,000ราคารถแล้ว
38,000
ครับ ตามปกติตั้งไว้50,000ไม่มีคนซื้อ
ถ้าเขาซื้อเขาอยู่หาดใหญ่นี่ส่ง
ส่งได้
จ่ายค่าส่ง
เขาก็ส่งไปเลย
ไปรษณีย์จ่ายค่าส่งเอง
ให้ค่าส่งเองครับจัดส่ง
เดี๋ยวส่งทางไปรษณีย์ไปให้
ครับ
เอาไปขี่ตามไร่ท้องไร่ท้องนาใครสนใจอยากจะได้อันนี้
ครับก็แล้วแต่ ถ้าไม่เอาผมเอานะครับมันจะ
ไม่ได้มีทะเบียน ถ้าไม่เอาผมเอา20,000
ครับถ้าไม่เอาผมเอานะครับจะหาเงินมาเอานะครับ ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันเอา20,000 สองหมื่นบางคัน20,000
นี่ครับเขาทำสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สตาร์ทแบบสบิดง่ายๆนะสตาร์ทนี่แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ โอ้ติดง่ายมากเลยนะชีวิต เดี๋ยวจะเอาไปลงให้
ครับครับครับเอาคันนั้นกระท้ายแล้วป่ะ
ได้แล้ว โอ้อันนี้สวยอยู่เว้ย
ไปป่ะ
สวยสวยสวย
คันเดียวนี่เลยไปจะซื้อไว้โอ้เขาซื้อไม่เกือบแสนเลยครับเนี่ย ซื้อไม่เกือบแสนนะ MTX จะไม่มีขายนะครับรุ่นนี้ มีไม่กี่คัน
โอเคโอเค นี่ เดี๋ยวโอเคโอเคใครสนใจ
เอารถไปตั้งให้ไปตรงข้ามพัทยาให้ลูกพี่นี่แหละเอาไว้บ้านเอาไว้รถ